สวัสดีครับวันนี้นะครับช่างส้วมในตำนานจากคลินิกห้องน้ำแล้วก็ช่อง YouTube หมอส้วมรักษาส้วมทุกอาการก็เหมือนเดิมแก้ไขปัญหาห้องน้ำมีกลิ่นก็ถ้าใครดูคลิปผมเมื่อวานก็จะจำชักโครกรุ่นนี้ได้นะก็จะรู้ว่าชักโครกรุ่นนี้เป็นโครงการ เฟกเฟกเพชรเพชรอะไรสักอย่างนะแถวแถวลาดกระบังนะก็ชักโครกรุ่นเดียวกันปัญหาคือมีกลิ่นนะก็ชัดเจนว่าเกิดจากการติดตั้งที่ไม่ถูกต้องตามวิธีการแล้วก็หน้างานเนี่ยมันไม่ได้มาตรฐานเขาเลยอ่าไม่ได้แก้มันจึงเป็นสาเหตุทำให้มีกลิ่นและที่สำคัญนะฮะ ทุกๆหลังที่เราเข้าโครงการนี้เนี่ยระยะท่อหรือว่าหน้างานไม่ได้มาตรฐานแล้วใช้วิธีผ่าสกัดนะนั่นแหละคือสาเหตุทำให้เกิดปัญหากลิ่นรั่วขอบโถและหยดซึมลงชั้นล่างนะเดี๋ยวเราจะทำการรื้อชักโครกตัวนี้ออกมาแล้วเดี๋ยวผมจะพามาดูนะว่าหน้างานนี้เนี่ยสาเหตุมีกลิ่นมันเกิดจากอะไรแล้วก็มาดูเรื่องของระยะท่อน้ำทิ้งด้วยว่ามันได้ระยะมาตรฐานการติดตั้งหรือไม่นะเดี๋ยวรอดูกันนะเดี๋ยวเราจะรื้อโถตัวนี้ออกมานะครับ โอเคนะครับก็รื้อชักโครกออกมานะก็ชัดเจนว่าสาเหตุทำให้เกิดปัญหากลิ่นเนี่ยเกิดจากการติดตั้งที่ไม่ถูกต้องตามหลักวิธีการเดือยเซรามิกลงพื้นรื้อออกมาไม่มีการใส่ตัว gasket หรือว่าตัวประเคนขี้ผึ้งกันกลิ่นกันรั่วซึมนะใช้วิธีโบกปูนไว้ลักษณะแบบนี้นะจึงเป็นสาเหตุทำให้เกิดปัญหากลิ่นนะแล้วก็ที่สำคัญคืออ่าระยะท่อน้ำทิ้งนะครับมันไม่ได้ระยะมาตรฐานการติดตั้ง สามสิบจุดห้า เซน เรามาเช็คระยะท่อระยะท่อเนี่ยมันจะอยู่ที่เห็นไหมยี่สิบแปดเซนถึงยี่สิบแปดเซนครึ่งนะหายไปประมาณสองถึงสามเซน สามสิบจุดห้า อยู่นี่พออยู่ตรงนี้เสร็จเวลาวางแทนที่เดือยมันจะตรงแบบนี้มันก็จะมาขี่อยู่บนท่อแบบนี้ทำให้ช่องว่างด้านหลังมีกลิ่นแก๊สแล้วก็กระจาย แต่คราวนี้เนี่ยเขาใช้วิธีบากสกัดไว้หน่อยหนึ่งให้มันได้สามสิบเห็นไหม นี่รอยบากรอยสกัดนี่แหละนะ สาเหตุที่ทำให้มันหยดลงไปข้างล่างก็เกิดจากตรงจุดนี้นะซึ่งหน้างานที่ถูกต้องเนี่ยมันจะต้องท่อเสมอพื้นกระเบื้องนะแล้วก็น้ำทุกหยดจะต้องลงไปในท่อ พี วี ซี สี่นิ้วแต่พอมีการผ่าสกัดพื้นไว้ลักษณะแบบนี้เห็นไหมเนี่ยเห็นไหม น้ำที่เกิดจากการใช้งานส่วนหนึ่งมันก็จะลงไปในท่ออีกส่วนหนึ่งก็จะซึมผ่านพื้นปูนผ่านรอยผ่ารอยสกัดพวกนี้นะซึมทุกวันทุกวันวันละหยดสองหยดวันละสี่หยดห้าหยดวันละสิบหยดก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานก็ซึมสะสมทุกวันทุกวันพอถึงจุดอิ่มตัวนะสัญชาตญาณของน้ำพอมันอิ่มตัวเสร็จเนี่ยมันจะไหลไปเรื่อยๆหาจุดที่อ่อนที่สุดในการหยดซึมลงชั้นล่างนะซึ่งโอเคท่อชักโครกอยู่นี่บางทีน้ำซึมมันอาจจะไม่ซึมตรงจุดนี้มันจะ slope ไปตาม slope ความลาดเอียงของพื้นไปไปอาจจะไปอยู่อีกมุมนึงอาจจะไปอยู่อีกห้องนึงก็มีความเป็นไปได้นะนี่คือสาเหตุหลักทำให้เกิดปัญหากลิ่นและก็น้ำหยดซึมลงชั้นล่างนะก็โอเคแนวทางแก้ไขปัญหานี้เพื่อให้มันจบถาวรนะอย่างที่ผมทำในหลายๆวันเอ้ยในหลายๆคลิปในทุกๆวันคือแก้ไขระยะให้มันได้มาตรฐานการติดตั้ง สามสิบจุดห้า ด้วยการผ่าสกัดใส่ท่อเยื้องพิเศษนะแล้วก็แต่งปูนแต่งกันซึมรอยผ่ารอยสกัดนะเดี๋ยวมาดูกันว่าท่อเยื้องเป็นแบบไหน สองจุดห้า เซนเป็นยังไงเดี๋ยวรอดูกันนะครับ นี่นะครับท่อเยื้องขนาด สองจุดห้า นะขั้นตอนวิธีการสิ่งที่เราต้องทำเราจะต้องทำการ เปิดแผลผ่าสกัดพื้นครับเพื่ออะไรเพื่อที่จะฝังท่อพิเศษตัวเนี้ยลงไปที่พื้นนะฮะแล้วก็ให้มันเสมอพื้นกระเบื้องให้ปลายเนี่ยมันเสมอพื้นกระเบื้อง ฝังไปแบบนี้นะแล้วก็ที่สำคัญคือรอยผ่ารอยสกัดเราจะต้องแต่งปูนแต่งกันซึมเพื่อป้องกันน้ำจากภายนอกเนี่ยมันไหลซึมเข้าไปนะซึ่งน้ำที่เกิดจากการใช้งานชักโครกเนี่ยโอกาสรั่วมันไม่มีเพราะว่าเราบังคับด้วยปากเกณฑ์แล้วก็บังคับให้มันลงไปในท่อเยื้องพิเศษแล้วก็ลงไปในท่อสี่นิ้วนะน้ำทุกหยดก็จะผ่านท่อแล้วก็แฉลบไปสี่นิ้วก็จะจบปัญหารั่วซึมแล้วก็เรื่องกลิ่นคราวนี้เรามาเช็คระยะนะครับนี่ จากผนังถึงจุดศูนย์กลางเห็นไหมมันจะอยู่ที่สามสิบอันนี้อาจจะต้องแต่งให้มันได้ slope หน่อยนึงอาจจะอยู่ที่ประมาณสามสิบเซนครึ่งถึงสามสิบเอ็ดเซนนี่เห็นไหมฮะก็จะเป็นระยะมาตรฐานสำหรับการติดตั้งชักโครกที่เป็นแบบเดือยเซรามิกลงพื้นนะฮะถ้าเราแก้ไขลักษณะแบบนี้นะก็จะจบปัญหาเรื่องเอาหลักๆก่อนเลยจบปัญหาน้ำหยดซึมลงชั้นล่างแล้วก็ปัญหามีกลิ่นเหม็นได้แบบถาวรระยะยาวนะซึ่งก็ขึ้นอยู่กับเทคนิควิธีการของช่างแต่ละท่านแล้วว่าจะทำแบบไหนทำยังไงนะก็เดี๋ยวเราจะผ่าสกัดฝังท่อเยื้องแก้ไขให้ลูกค้าจบถาวรแน่นอนเคสนี้นะครับโอเคสวยงามขอบคุณครับ